สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เรามาเจอกันในช่องของก้องโกศัยวันนี้ เรามาเดิน ตามสายน้ำนะครับ ตอนเด็กๆนะแต่ก็อาจจะเดินได้ไม่ไกลเพราะว่า บางที่ก็จะลึกนะครับนี่ ลำน้ำเหมืองแม่แคม นะครับ สมัยเด็กๆ ก็จะ เป็น เรียกว่าหินนะครับหิน ตามลำธารนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ได้ปรับปรุง นะขุดลอกคลอง มารอบหนึ่งแล้วนะฮะลอกเมื่อ ประมาณต้นปีนะครับ นี่ ก็เป็นคลองใหม่นะครับ ไม่เหมือนสมัยเด็กๆนะ สมัยเด็กๆก็จะเป็น คลองตื้นๆนะครับ มีหินนะ วันนี้เราก็จะมาตามรอย น้ำแม่แคมนะครับ ผมก็จะเดินย้อนขึ้นไป อาจจะไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะฮะก็จะ เรียกว่าให้คุณผู้ชมได้ ชมบรรยากาศ นะ ในช่วง ยาม เย็นๆนะครับนี่ เป็นสายน้ำที่สมัย ผมเด็กๆนะครับมาเล่นกันอยู่นะ เล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะเมื่อก่อนก็จะ เรียกว่าไม่ได้เป็นลำธารแบบนี้ เมื่อก่อนจะเป็นลำธารธรรมชาตินะครับ แล้วก็เขามา เรียกว่าขุดลอกคลองนะครับ ให้น้ำ ไหลได้สะดวกขึ้นนะมันก็เลย มาเป็น กลายสภาพมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็ เรียกว่ามาเดินย้อนรอย สมัยเด็กๆกันนะฮะนี่ ต้นจำช้าก็ยังอยู่นะฮะสมัยเด็กๆต้นจำช้า ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ก็ สูงโตใหญ่กันแล้วล่ะนี่ ภาพบรรยากาศ นะใน ช่วงนี้นะครับ เหมืองแม่แคมนี่ก็จะ มีต้นน้ำมาจากน้ำตกแม่แคมนะที่ผมเคย ลงให้กับ คุณผู้ชมได้ชมกันนั่นแหละ EP ย้อนหลังนะฮะ นี่แหละต้นน้ำมาจากนู่นแหละน้ำตกแม่แคม นะครับไหลมาถึง นาของเรานี่แหละนะครับ นี่ ก็จะมีต้น หุ่งนะฮะนี่ต้นละหุ่ง มันก็ออกตามธรรมชาตินะฮะเม็ดมันตก มันก็ออกตามธรรมชาติมีต้นละหุ่งต้นบอน นะครับ แล้วก็ เรียกว่าต้น บ้านผมเรียกต้นมะไห่ บ้านคุณผู้ชมเรียกต้นอะไรนี่ กินกับน้ำพริกอร่อยนะฮะนี่ หรือว่าจะไปใส่ใน แกงไก่ ก็อร่อยเหมือนกันนะลวกกับน้ำพริกเนาะ ยอดก็กินได้ลูกก็กินได้นั่นเองนะครับ นี่ มา ย้อนรอย นะ สมัยเด็กๆนะครับให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเดินตาม ลำน้ำนี่แหละนี่คุณผู้ชม เดินตามลำน้ำขึ้นไปนะครับ แต่อาจจะไปได้ไม่ไกลนะเพราะว่า เดี๋ยวไปเจอลึกนะ เราก็ต้องขึ้นฝั่งก่อน นี่บรรยากาศ ข้างฝั่งนะฮะมีต้นจำฉาต้นใหญ่ นะฮะนี่ ร่มรื่นนะฮะร่มรื่น แถวนี้ก็จะร่มรื่น สามารถที่จะมานั่งเล่นน้ำกันได้ นะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ หรือว่าอากาศร้อนๆนะก็สามารถที่จะ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ สำหรับผมนะ <laughs> แต่เขาไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่ามันเป็น ลำเหมืองนั่นเองแต่เราก็สามารถที่จะ เอาแคร่มานั่งนะครับหรือว่าเอาหินมานั่งเอาเสื่อมานั่ง ทาน ขนมทานอะไรอร่อยๆกันได้เนี่ยสำหรับ ลำน้ำ นะฮะมันก็ ไม่ เรียกว่าไม่ตื้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ลึกจนเกินไปนั่นเอง นะครับนี่เป็น สายลำน้ำ แม่แคม นะครับ เดินตามลำน้ำเนี่ย มาให้กับ คุณผู้ชมได้ชมกันนะบรรยากาศ ข้างๆคลอง นะครับบรรยากาศข้างๆคลอง นะเพราะว่าเรา ลงมาเดิน ในน้ำเลยนั่นเองนะครับนี่ ก็จะมาถึงตรงนี้แล้วฮะ ถึงแต่น้อย <laughs> นี่ ถึงแต่น้อยนี่แหละ นะ คุณผู้ชม นี่เป็น บรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ คลองแม่แคม นะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับบรรยากาศคลองแม่แคมที่ นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ ลุงก้องโกศัยก็จะได้ ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ